หมดเวรหมดกรรมลูกทุกอย่างอโหสิ
อโหสิ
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 ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย แบบจดจ้าด้วยจดจ้าด้วยจ้าออกด้วย ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีก อย่ามัวแต่อะไรในอะไร อะไรในกายอะไรในจิตแล้วตัณหาซ้อน อุปทานซ้อน จะไปตัดเรื่องผัสสะตัดเรื่องกระทบ ตัดเรื่องไฟเกิดไฟดับให้ ถอยอีกถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีก พร้อมกันเลยทุกอย่างลูก ไม่ใช่บวกไม่ใช่ชนไม่ใช่กระทบ ไม่ใช่ผัสสะ ถ้ายังอยู่แค่ผัสสะอยู่มันก็อยู่แค่กรรมอยู่กรรมสัมผัสกรรมสัมพันธ์อยู่นี่ ถอยดิถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย มันจะได้ไล่ร่องรอยล้างดับล้างว่างล้าง ถอยจากตัวผัสสะอีกถอยจากตัวกระทบอีก ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยอีก ไปแบบไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไปแบบไม่มีขอบเขต ไปแบบไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ มันจะได้ออก จากตัวออกตัวไม่ออก หมดแค่หมดไม่แค่ อย่ามัวแต่แค่ไม่แค่ อะไรในรู้อะไรในเห็นอะไรในจิตอะไรในสัมผัสนั่นแหละตัณหามันซ้อนอุปทานซ้อน มันก็มีแต่อารมณ์กรรม หมดแต่อะไรในจิต หมดแต่จิตกับอะไร มีตัณหาแต่ตัณหาเสี้ยมให้ชนกันอยู่อย่างนั้น มีแต่ตัณหาเสี้ยมให้กระทบกันมีแต่ตัณหาเสี้ยมให้ผัสสะกัน หมดแต่อะไรในอะไรหมดแต่อะไรกับอะไร เรียกว่ากรรมเวรทั้งคู่ ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Lùi từ cái lùi cái không lùi.
กันแบบไม่มีที่สุดไม่มี ประมาณ
Và theo cách vô tận vô biên.
กันแบบไม่มีขอบเขต
Và theo cách không có giới hạn.
กันแบบจ้าออกจากจ้าเองเจิด
Theo cách chiếu sáng ra khỏi chiếu sáng.
จ้าออกจากตัวเจิดจ้าเอง
Chiếu sáng từ chính cái chiếu sáng.
กันแบบไม่เอาก็ออกจากตัวไม่เอาเอง
Theo cách không lấy thì ra khỏi chính cái không lấy.
พร่องออกจากพร่องเอง
Xuyên thoát ra khỏi chính xuyên thoát.
ออกจากตัวออกเอง
Ra khỏi chính cái ra khỏi.
กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม
Vẫn theo cách không có giới hạn như thế.
จะได้รวดเดียวลูกนิพพานล้างสังสารวัฏรวดเดียวว่างล้างทุกอย่างรวดเดียว
Nghĩa Niết bàn của mọi thứ nhanh.
ออกจากตัวออกตัวไม่ออก
Ra từ cái ra cái không ra.
กันแบบไม่มีขอบเขตเหมือนเดิม
Vẫn theo cách không có giới hạn như thế.
ตัณหาจะพาเลื่อนลอยเยอะตัณหาก็นิสัยกวัดแกว่งเยอะเคว้งคว้างเยอะเลื่อนลอยเยอะ
Trôi nổi nhiều.
แล้วก็ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
Hãy lùi từ cái lùi cái không lùi.
ไม่ใช่แค่ถอยจากกายถอยจากจิตไม่ใช่แค่ถอยจากสรรพสิ่ง
Không phải lùi khỏi mọi
ไม่ใช่แค่ถอยจากอะไรลูก
mỗi
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi.
หมดทั้งตัวถอยหมดทั้งตัวไม่ถอย
Hết cả cái lùi, hết cả cái không lùi.
หมดตัวไหน
Hết cái tôi trong.
อะไรอะตัวในก็อะไรในจิตเนี่ย
Ở trong tâm.
มัวแต่อะไรในจิตมัวแต่อะไรในสภาวะอยู่สิเรียกว่าตัณหาใน
Đấy gọi là tham ái trong.
ตัณหานอกก็มัวแต่จิตกับอะไร
Cái ngoài là ám ảnh tâm với cái gì?
ตัณหาในก็มัวแต่อะไรกับ จิต
Tham ái trong là ám ảnh cái gì với tâm?
ตัณหานอกก็มัวแต่จิตกับอะไร
Là ám ảnh cái gì?
อยู่ในเวทมนต์แห่งตัณหากันตลอด
Ở trong cái xoáy của tham ái.
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยพร้อมกันทั้งนอกทั้งใน
Đồng thời cả ngoài cả trong.
เนี่ยมันจะได้ไล่ล่องรอยล้างกันไปลูกดับล้างกันไป ว่างล้างกันไป
Không được.
มันจะได้ สลายตัวผัสสะเป็นสลายตัวกระทบเป็น
Giải thể cái va chạm.
มันจะได้สลายระบบกรรมเวรในปัจจุบันเป็น
Như thế thì giải thể hệ thống của nghiệp duyên hiện tại.
มัวแต่อะไรในอะไรมัวแต่อะไรในอะไรก็
Trong cái
โดนเวทมนต์แห่งตัณหาครอบตลอด
bị vết nhơ của tham ái
ถอยจากตัวถอยถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái không
กันแบบไม่ต้องเสียดายฟ้าดิน
không cần tiếc đất trời,
กันแบบไม่ต้องเสียดายนรกสวรรค์
không cần tiếc
กันแบบไม่ต้องเสียดายสังสารวัฏกับภูมิ
cõi luân hồi,
กันแบบไม่ต้องเสียดายชีวิตจิต วิญญาณ
một cách không cần tiếc đời sống tâm thức.
มันจะนอกเหนือชีวิตจิตวิญญาณเป็น
Như thế thì vượt ngoài đời sống tâm thức linh hồn,
นอกเหนือนรกนอกเหนือสวรรค์เป็น
vượt ngoài địa ngục, vượt ngoài thiên đường,
นอกเหนือภพภูมิเป็น
vượt ngoài cõi chết được.
มัวแต่อะไรในอะไรมันก็ภพภูมิไปเรื่อยสังสารวัฏไปเรื่อย นรกสวรรค์ไปเรื่อยภพภูมิไปเรื่อยมัวแต่อะไรในอะไร
Ám ảnh cái gì trong
มัวแต่อะไรในอะไร
ám ảnh cái gì trong cái gì?
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยกันแบบไม่ต้องเสียดายสภาวะจิต
Tiếc trạng thái tâm,
ไม่ต้องเสียดายสัมผัสไม่ต้องเสียดายผัสสะ
không cần tiếc tiếp xúc,
ไม่ต้องเสียดายการคอยอยู่การคอยยึดอะไร
cố ở cố víu,
เดี๋ยวมันจะยิ่งกว่านั่งทิ้งนั่งนอนทิ้งนอนเดี๋ยวมันจะ
hơn cả ngồi bỏ ngồi
ยิ่งกว่าอยู่ไม่เอาอยู่
của đời sống không đánh đời sống,
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ใช่อะไรในอยู่ในไม่อยู่ไปเอง
phải cái gì trong sống, cái gì trong
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นไม่ใช่อะไรในอะไรกันไปกันเอง
sẽ tự trở thành không phải cái gì
ตรัสรู้ไปเอง
sẽ tự giác ngộ.
เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปเอง
Sẽ tự trở thành không phải
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเองเนี่ย
tự không cả không cả không.
ถ้าถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอยเป็นเนี่ ย
Nhưng mà lùi từ cái lùi cái không lùi,
คัดเอาหมดตัวคัดเอาเอง
nó sẽ tự cắt nguồn, ngay cả cái cắt nguồn.
มันจะนอกเหนือตัวคอยเริ่มตัวคอยจบเป็น
Nó sẽ vượt ngoài cái cố bắt đầu,
ล้าง สลายตัวคอยเริ่มคอยจบเป็น
nó sẽ hết cái cố bắt đầu cái cố kết thúc được.
ไม่ต้องห่วงการใช้ชีวิตเนี่ยนอกเหนือชีวิตเป็น
Như thế thì vượt ngoài đời sống được.
นั่นแหละถอยจากสภาวะลักษณะ อาการอปริยาการถอยจากกายถอยจากจิต
Phản ứng
ถอยจากสรรพ สิ่ง
lùi từ thân, lùi từ tâm,
ถอยจากสัมผัสถอยจากผัสสะถอยจากอินทรีย์
lùi từ
ถอยจากเจตนะ
lùi từ
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi,
ถอยจากตัวถอยตัวไม่ถอย
lùi từ cái lùi cái không lùi.
มันจะได้กลายเป็นไร้ร่องรอยล้างกันไปว่างล้างกันไป ดับล้างกันไป หมดเวรหมดกรรมนะทุกอย่างโอโหสิ โอโหสิ โอโหสิ